สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในแมป เอ่อ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นออบบี้นะครับ เอ่อ การที่ผมจะไปถึงได้ ผมต้อง อ่ะ เอาง่ายๆคนดูตั้งเป้าหมายของตัวเอง แล้วก็ลงโทษตัวเองด้วยแหละ อาจจะมีภาคภาคสองภาคสามบ้างแต่ว่า ก็นะ คนดู มันยากเนาะคนดู ก็ตัดจากตอนที่แล้วนะครับ เอ่อ ตอนนั้นผมเน็ตหลุดมา ล็อกหน้าจอ ผมอาจจะพูดเบาไปหน่อยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นไข้ อุ๊ย ขออภัยคนที่ดูอยู่ไม่ได้ยินเสียงผม ปรับเสียงให้มันสุดนะครับ ถึงจะได้ยิน เสียงตอนนี้ผมแหบก็เลยไม่ได้นี่ รอก่อนนะครับ เอาง่ายๆคือทรมานตัวเองครับ อาจจะเร็วไปสักหน่อย แต่ว่าผมจะบอกอายุผมนะครับ อายุผม ผมว่าเจอศึกใหญ่นะครับ คือมันจะมีพวกเกรียนนะครับ แล้วก็ระวังกันด้วย ชอบมีพวกกินเกรียนนะครับ ชอบไปเหยียบให้ลูกวิ่งมันไอ้นี่ ส่วนผมไม่เกรียนครับ คนดูจะงง ว่าทำไมผมต้องรีบไป เพราะถ้าผมไม่รีบไป ผมก็จะต้องทรมานตัวเองอยู่อย่างนี้นะครับ เห็นใจกันด้วยครับคนดู คนดูหุยห้าวินนะครับห้าวิน อาจจะไปภาคสองภาคสามได้ แต่ว่า อี พี สอง อี พี สามนะครับ ถ้าผมไม่จบ ถ้าผมไม่จบก็รอดู อี พี สอง อี พี สาม โอ้ย ถ้าผมใช้ไลฟ์สดได้ผมไลฟ์สดไปนานแล้วนะครับ คนดูช่วยติดตามหน่อยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ช่วยติดตามหน่อย ช่วยติดตามช่วยอะไรหน่อยนะครับ ผมจะได้ถึงห้าสิบแล้วผมจะอันนี้ไวๆนะครับ ให้ไลฟ์สดไวๆนะครับ ช่วยติดตามหน่อยครับ ห้าสิบก็ยังดีครับ แต่หนึ่งร้อยก็ยังดีกว่านะครับ โอเค ผมจะ มันเกลียนนะครับ เดี๋ยวผมจะรอกัน อืม จะลงหน้าจอ มันจะมีพวกชอบเกลียนนะครับ ถ้าผมไปทางนี้ได้ผมไปมานานแล้ว รอก่อน คุณดูจะบอกว่าผมโง่มาก ใช่ครับ ผมโง่ ขออภัยด้วยนะครับ ที่ มาในนี้ แต่ว่า นั่นแหละครับ ทรมานตัวเอง ห่างหายไปนานเลย ผมคราวนี้ผมลงคลิปทุกวันแล้วนะครับ คนดูติดตามผมด้วยนะครับ ใครที่ติดตามหรือเข้ามาใหม่ก็ ใครที่ติดตามแล้ว หรือเข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้ติดตามก็ติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่องคนอื่นลงคลิปแค่แป๊บเดียวเขาก็ดังแล้ว ช่องผมลงคลิปตั้งนานยังไม่ดังเลยครับ yes ผ่านแล้ว โอเค มันน่าจะมีพวกเกียนอยู่ข้างหน้า ผมจะไม่เกรียนครับ ถ้าผมเกรียน ไม่ ไม่ไป ไม่ไป โอเค อืม ถ้าผมอัดนานเท่าไหร่ ผมก็จะอัดนานได้เท่านั้นนะครับ คนดูที่เข้ามาใหม่ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยในการทำคลิปต่อไป แต่ถ้าคนดูไม่ไม่กดก็ตามใจคนดูนะครับ ผมไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย แต่ถ้ากดมันจะดี ดีมากเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมเสียงแหบๆแบบนี้นะครับ <laughs> ใช่ อุ้ย คนดูมันจะมีพวกเกรียนไหมเนี่ย เห็นอย่างนี้ผมไม่ได้เติมนะ เห็นอย่างนี้ผมเติมนะ เปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อช่องแล้ว ใครใครที่เข้ามาเก่า อาจจะงงว่าผมทำไมเปลี่ยนชื่อช่อง
พี่ไม่ไปแล้วเหรอ
โอเคนะครับ เมื่อกี้น้องชายผมมานะครับ ขออภัยที่รบกวน แต่ตอนนี้เรามาเล่นกันดีกว่า คนอาจจะถามทำไม skin ผมมันหัวโล้น ไม่ต้องถามนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่หรือว่าอะไรก็ฝากติดตามกด sub กด sub กด subscribe กดไลค์ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจ แต่ว่าใครที่ไม่กดก็ตามใจ อาจจะต่อ อี พี สองพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้รอดูได้เลยครับ อี พี สอง อี พี สอง ยังไม่ได้สักวินเลยนะครับเนี่ย ถ้า อี พี สองไม่ได้ เดี๋ยวผม เอ่อ ขอ ขอแค่นี้นะครับ โอเคกลับมาแล้วนะครับ เมื่อกี้น้องชายมา มันก็เลยเสียงรบกวนนิดหน่อย เอ้ย ผ้าตกซะได้ โอเค เดี๋ยวต่อ อี พี สองนะครับ อี พี นี้ผมไม่ไหวจริงๆ คอมันแห้งเกินไปนะครับ มันไม่มีกำลังใจเล่น ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ